มาแล้ว มาแล้วครับมามาดูดูฮะ เพย์บอยสองต่อห้าจะมีอะไร ที่แทนกลับมาหรือเปล่านะ เวลาอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับสี่สี่สามลูกแล้วนะสามลูกนะ หรือเขาว่าไงฮะ จะแผ่วปลายหรือเปล่าฮะ ทีนาทีแล้วลูกนี้ข้ามคานไป คู่ต่อไปนี่บิ๊กแมตช์ นะครับ
ตาสนุก
เอา สิงห์ขาวนะครับจะเจอกับด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคนะแล้วก็ แพ้ทักทีมนะครับก็จะเจอกับตลาดน้อยก็เป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะฮะ ส่วนคู่สุดท้ายนี่ ของชัยเกษตรฟาร์มนะต้องเจอพุทธกา มีห้าคู่ด้วยกันนะฮะ สนามสามนะของพี่ออสเลี่ยมทองถ้าพร้อมแล้วรบกวนแจ้งจะเปิดไฟให้นะครับ มาสามห้าเอาดิครับ เออ จะมีอะไรพิสดารให้เรากลับมาดูกันหรือเปล่าฮะ อีกสองลูกครับ ช็อตไปดื้อๆแล้วมุมเฮาฮะ ตัดเข้าใน โดนบีบแล้วไม่ฟ้านะช็อตที่บอลลูกนี้แล้วขุนขุนยิงซ้ายติดบล็อก ออกหลังไปลูกเต็มมุม อยากเข้ามา
แกรอดู ถ้าแกนรอที่แกไม่อ่าน ที่ไปดูไอ้ที่ไดมอนด์
ขึ้นมาฮะขึ้นมาเบียดไว้หลายๆเตะอัดไม่ออก มาที่หมายเลขสิบ ต้น พลิกหนีสวยขุนต้น สวนกลับเอาแล้วคุณเขา เป็นบอลของด้านเพย์บอยต่อเนื่องขึ้นมาทางซ้าย แทงเข้าในไม่ดี ขึ้นมาทางขวา ออกทางซ้ายมาแล้วลูกดีจริง โอ้โห
ครึ่งหลังคู่สอง
ที่ไม่ที่ไม่คุยกับนาต้ามันชัดเจนไปเลย
ยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ก็เหมือนเขาจะเอาเนี่ยสักพักก็เหมือนเขาจะไม่เอา
ดีดมาลูกนี้
แล้วคุยกับเขาเขาทำอยู่แล้ว
หาลูกนี้ยกฮะ
ใจเย็นคือตอนเนี้ย มันยังไม่มีเหตุกระตุ้นอะไรให้เด็กอยากเล่น พี่ยังไม่เริ่มส่งบอลเลย
โอ้โหบัตรโค้งที่สวยครับขยับหนีเป็นหกต่อสามแล้วแม่
เอาแล้ว แอเรียว่าไง
มาส่งไม่ไรนะสภาพเขาสู้ไม่กลัว เล่นไปเลยจะเล่นเนี่ยพี่จะเริ่มส่งจะเริ่มหาจับส่ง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 แล้วก็ ถ้าเด็กเขาเริ่มเห็นแล้วว่าพี่ใครไปแข่งในพี่แล้วมัน
Work
มันโอเคอ่ะแต่มันก็มาเองอ่ะ
เข้าในมาหมายเลขสิบ ยก
ว่าถ้าสักรายการหนึ่งแล้วพี่เอาไอ้แม็กไปเล่นเอาคอลินไปเล่นเล่นได้เล่นดีแล้วพี่พี่มี อะไรให้แล้วก็คิดเองว่ามันอยากมาอยู่
มาที่หมายเลขเจ็ดลูกนี่ฉีดยายิงเอาโหเกือบไปครับ
แต่แต่แม็กมันทิ้งบอลไม่ได้ไง แม็กมันทิ้งบอลไม่ได้ไง
ไม่ได้ว่าอะไร
เห็นร้อยบอลมันเล่นสุพรรณมันเล่นดีเนี่ย
ออกแล้วฮะ
แต่ก่อนไอ้บอลก็อยู่กับพวกไอ้นี้ป่ะ พวกทาเลนต์ขับอ่ะพวกไอ้กิฟพวกอะไรพวกเนี้ยป่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ฮะ
ออกซ้ายมาฮะ เปิดมา จะไปต่อวูฟเฮาส์แล้วแม่โดนทำฟาวครับขวางทางการเล่นนะจังหวะนี้ แตะลอดดาบไปแล้วแล้วโดนขวางไว้ ฟรีคิกครับทางด้านวูฟเฮาส์ แล้วลูกนี้ครับ วูฟเฮาส์และแปดสิบปันอัดใส่ไข่ ประกาศนะฮะลูกนี้บอลออกข้างไปแล้วครับ ลูกทุ่ม ทุ่มยาวขึ้นมาครับ ดีด รับไว้ฮะ ต้องรบกวนจัดเกมวิ่งนิดนึงครับวิ่งหน่อยนะจัดเกมวิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่ง
นั่นแหละฮะ
นะฮะท่านผู้ชม ลูกทุ่มนะ มาหมายสองออกซ้ายไปสิบเอ็ด มาที่หมายเลขแปด หมายเลขสิบต้นต้นใจหลุดมาเลยขุนขุนเข้าซ้าย ขุนไหล ยิงเอ ครับสี่ต่อหกครับ อีกสองลูกเช่นเดิมนะสิบสามนาที เหมือนฝนจะตกนะฮะผมไม่ต้องกลัวนะสนามไม่มีหลังคานะฮะ
ไม่เปียกเลยฮะ
เปียกเหมือนเดิมนะ
ใส่ได้ป่ะสีสองอ่ะจะได้เอาไปคู่หนึ่ง
ไม่รู้ต้องลองใส่ก่อน
ใส่แพนเบอร์อะไรอ่ะ
พี่แพ้สี่สิบ
ไม่ได้หรอก แต่แพนใหญ่
นี่ผู้เล็กเหรอ ทรงคล้ายๆไนกี้หรืออะไรคล้ายอะไร คือทรงคล้ายๆอะไร
ต้องดู ยี่ห้อ E Pro Sport
ยี่ห้อใหม่เหรอวะ
เออ แล้วโอ้
จะมาสนับสนุนทีมเราด้วยนะแต่แบบพี่จะเอาเสื้อซ้อมจะเอาโปโลกี่ตัว list มาเดี๋ยวจะให้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหรอ
มาทางขวา จ่าย แล้วยิงโอ้โห จะมาใส่คุ้งคิงครับแม่ตรงนี้
ใจถึงใจถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้ากับไม่สนับสนุนสนามบินด้วย แล้วนี่ นี่นี่ยังเป็นผู้สนับสนุนอยู่ไหมนะ
เรฟที่จะอยู่ในใจเราเสมอเนี่ย โอ้ย
เยี่ยมเลย จะเปิดแบรนด์ใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ
พี่จะเอาอะไร สีขาว สีขาวเดียว ถ้าให้มาพี่ก็ติดเป่งว่าไปซ้อมด้วยแจกด้วย
สีส้มดีกว่า สีส้มได้ไหม สีขาวมันมันเปื้อนง่ายไงแค่นั้นเอง
เพื่อนเพื่อนอะไรชอบ
สี่ต่อหก
ดูมันเด่น
ปองฮะยังไงฮะ
มันดูมันเด่นดิสีส้มสีแดงชอบ
เขี่ยขวาฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวเล่นหวยแล้วเขาไปวิ่งจากเต่าเรา
ปองออกขวาไป ปั๊มจังหวะนั้นแหละฮะท่านผู้ชม ทุ่มเข้าในมานะฮะยี่สิบเจ็ดคืน บังบอลไม่ดีสไลด์แล้วหลุดแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ เจ็ดต่อสี่ครับ เปิดนิดนี้ทำไมแล้วออกขวา playboy ตามสามลูกเหมือนเดิมครับ ต้นว่าไงฮะข้างหน้ามีเจ้านัดแม่โดนกระแทกครับหมายเลขเจ็ดคืนหลังก่อน คะแนนมาต้น มาทีนึงนะ ฝ่ายที่หมายเลขสิบเอ็ด โดนบีบ ล้มล้มล้มจะยุ่งเอาฮะ
ไม่มีจัดบอลถ้วยมั้งเหรอพี่อ่ะ
ก็นี่อะไรมาช่วยยูโรอ่ะ เออแบบค่าสมัครคนเดียวจบอะนะ
อ่า
น่าทำไหม
น่าทำ
ผมจัดให้
ถ้าสมัครวันเดียวจบ
พี่อาจจะขอให้คนมามาจัดแต่พี่จะส่งเองเข้าใจว่าไม่อยากจัดแต่สมัคร ไม่คุยคุยกับโบ้ฮะคนอยู่โบ้จัดไหม
แล้วใครอ่ะ
อยากส่งก็มาจัดที่นี่ให้หน่อย
อ่ะตามนั้นฮะ ยูโรนะฮะทีมเต็มแล้ว
คุยกับนกไงไม่คุยกับพ่อนะ
ถึงมา
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักแอเรียอีก
ก็ เดี๋ยวคืนนี้บอลจบเราจะไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก การจับสลากนะว่า ทีมไหนจะได้ทีมชาติอะไรนะฮะแล้วไปหาเสื้อทีมชาตินั้นมาใส่กัน
ใคร ก็ยังส่งอยู่นะ เก้ามิถุนา ยังไม่รู้เลยว่าจะไปแข่งยังไงมียูโรอยู่เนี่ย
ยอดนะ
เข้ามาแล้วก็กูด่าเขาเพราะมึงไม่มาเนี่ยเขาเลยต้องเข้ามา กูด่าเขาบอกว่าเนี่ยพี่รีบเลยไอ้หนองมันยังเพิ่งเลิกเรียนไม่ทันพอเขามาปั๊บ มึงก็กลับมึงกลับมาได้เลย
เจอกันน้อง
เดี๋ยวโชคดี
เอาไว้ดีน้อง เอาทั้งสองคู่ยังดีแล้ว
อ่าสีแดงเล่นนะฮะ
รองเท้าเหรอ
รับฟังอาจารย์ด้วยสีแดงเล่นนะฮะ
คู่สี่คู่ห้าจ้ะ
ค่าแท็กซี่มาเกือบสองร้อยเนี่ย
แล้วแต่
เจอกันน้องขับรถดีกลับไปดี
เปิดตรงนี้บอลลงสวยฮะขอบคุณชั้นสองด้วยนะที่แวะมาทักทายกันนะฮะ
ขอบคุณมากฮะ
ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ
หายเปลี่ยนชุดไปเป่าขึ้นออกไปเลยบิ๊กแมทไปเลย
เดี๋ยว พี่จิ๋วไหม
พี่มึงมึงกับพี่จิ๋วเลยพี่มนต์สองแล้วสามไม่ไหวหรอก มึงลากไปเลยมึงเอาเลยบิ๊กแมทไป
ลงไว้ฮะ
เนียบๆหน่อยอ่ะ
นี่ดูจานดูจานเกม
ไม่ใช่เป็นแบบเนียบๆหน่อยกล้าตัดสินใจไปเลยไม่ต้องกลัว
แล้วเขาสามคู่ให้เขากลับเลยนะพี่มนต์อ่ะแล้วมึงก็สี่ห้าไป
ไม่ใช่อย่างผมเอาสี่ห้า
ก็เดินไปคุยพี่มนต์ว่าไหวเปล่าคู่หน้าหนักหน่อย
ขึ้นมา โอ้โหดูหลอกหลอกสวยแต่ยิงไม่ดีครับ playboy เปลี่ยนนาทีฮะ
เหนื่อยไหมเป็นกรรมการเหนื่อยด้วย
โอ้ยล้าดิพี่สามคู่นี่ล้า ที่ดูเหนื่อยด้วยเหรอ ไม่บอกว่าจะให้เขาพักคู่หน้าไหมแล้วจะเป่าแทนแค่ทีเอา ก็ดึงมือเราต้องมาคู่นี้แล้วมึงต้องมาเป่าแค่ตรงพักให้เราเกมเยอะเขาต้องขึ้นที่ฝั่ง เออ
ปล่อยทุ่มครึ่ง ไม่สั่งงานไว้ ต้องทำงานประมาณเริ่มสอง
อาจารย์ผู้หญิงผู้ชายวะ
โอ้โหแล้วไปเตะต่อหน้าต่อตาจานเกมฮะ
อาจารย์ผู้หญิงผู้ชาย
จานเกมก็ย่องมา ชูใบเหลืองเนียนๆครับ ลีลานี่ยุ่งสุภาพบุรุษจุฑาเทพชัดๆครับ
ยึกด้วย
โอ้ยชี้ให้ดูครับ พร้อมทำปากขมุบขมิบด่านักเตะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกียวลิ้น
เดี๋ยวดิหิวหิว
ครับ นี่สรุป มองไปเจอเจ้าตัวพอดี ถ้าใครมันยืนแก้ผ้า บนบันไดกูอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องเอานะ
พาไปชนะห้าสามนะเอาดีๆเลย
มีแต่
ดีไง
มีแต่คนมีแต่คนเหยียดหยามเอาแล้ว
เรียนทำผมอ่ะ
แน่มีแต่คน มีแต่คนเทไปทางสีขาว
นี่ผมสั่งห้าสามนะมึงดีๆนะ
เนี่ย
เอาไปห้า เอาไปห้าสามพอนะ
ไอ้นั่นคือไหนกูพี่เหรอ
ขึ้นมา
ไอ้เชี่ยกลัวอย่างเดียวอ่ะ กลัวสิงขาวโวย กลัวสิงขาวโวย
นี่อ่ะรู้จักกันแหละ
เอาโวยว่าไปอยากเอาโวย
โอ้ยจบเกม กูเชียร์ไปห้าสามนะมึงเอาชนะด้วย
ไม่นานหรอพ่อไปเอามายัง อยู่ไหนอะตอนนี้พ่ออยู่ไหนแล้ว ทันเปล่าทันเหรอมั้ง
ทานโถ
แหวกมาไม่ดีนะ สี่นาที ลูกทุ่มนะ ทุ่มข้างในมา มาวุฒเฮา หมายเลขสิบเจ้าของเปิดย่อยจอยสกัดทิ้งออกข้างไปเลย
ตอนนี้ได้โควต้ามาเพิ่มสมุทรปราการ
กระบวนการที่ที่ไหนอ่ะเดินที่ไหน
ยังไม่รู้ว่าเตะที่ไหนบอลสปอนเซอร์นะได้แล้วแน่ๆ
สปอนเซอร์
พี่กำลังจะเอาปทุมธานีไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่คนหนึ่งเจอได้โซนเดียว ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเหนื่อยคือเจอสีขาว
กลัวอะไรสิงขาว
แต่ถ้าออกไปปทุมธานีออกไปนู่นน่ะสมุทรปราการจะเจอ บี แอนด์ บี
ไปกินอนันต์
กินอะไรนะเจอพีบีเจอวากิจ
แล้วก็เจอ
ไม่ค่อยไหลเจอพวกสมหวัง
เฮ้ยมันมันมีทีมดีอยู่นะ
เจอพวกเดียวเจอพวกชฎาเกตแต่ถ้าเข้าในเมืองอ่ะจะมีกันดารามีตะวันนามีกันมีหนานเมือง
เจอแข็งไปเลยเด็
แต่ถ้าไปปทุม ถ้าไปปทุมธานี
ชอบไหม อ่า
จะเจอเชลกับหนาวจัง
เอ้ยมันมีทีมอะไรอีกวะปทุมอ่ะ
พี่จะเล่นพี่จะพี่จะพยายามจะส่งเล่นให้ครบให้เยอะให้เยอะโซนที่สุดเพราะว่า
เพื่อนนะ
รายการนี้ มันไม่ได้รายการเยอะแล้วมันเน้นว่าต้องแข่ง
ลองที
ไปให้ไกลที่สุดแล้วให้เด็กจูนกันเป็นรายการจูนก่อนเตะ เพราะมันเตะกันยา
ใช่
ตุลาเตะสิงเลย ดังนั้นมันเหมือนเป็นรายการอุ่นเครื่องรายการใหญ่เพราะฉะนั้นช่วงนี้พี่จะเริ่มทยอยหาส่งแล้ว
คือ คือผมอยากให้ไปส่งในเมืองอะแบบเจอแข็งๆเลยเจอได้รู้เลยมันเล่นมันเล่นยังไง
ก็จะหาไปแต่ว่าในเมืองมีแต่บอลหกคน ไม่มีสนามไหนบอลเจ็ดเลยมีแต่บอลหกคนบอลหกคนแล้วทำเป็นที่อะไรพวกปิงพวก อะไรอะทั้งสายสนามอะบูสเตอร์หาแม่งหยิบที่อ่านแล้วเว็บนี้ให้ไปดูบอลหกคนจะถึงเวลาพอจะไปพวกคุณไปกันได้หรือเปล่าก็ต้องหาแบบพวก งานวันเสาร์อะเพราะวันอาทิตย์เรามีแข่งบอลทั้งวันงานวันเสาร์อะออกกันได้ป่ะ
ปทุมปทุมพูดถึง
เอายาวมาฮะ
ไม่แข็งมากแต่เกเรนะ ไม่แข็งมากแต่เกเร
เกเรทุกที่แหละ
นอกหนามกีฬานัน มันมีมันมีทีมหนึงไอ้ไปไปสนามไหนแม่งก็เจอแต่มัน
มีเต็ม
เล่นเล่นไม่ดีอะ
มีเต็มอีก
ไอเต็มว่างเหรอ
พี่ปานอีก ปานมาจอยมาอีก ดีเลยอะ
แล้วเบนอะ เบนซ้าย
เป็นซ้ายไปอยู่เชลแล้วนี่
ไอเนี่ยอะไรวะ
เขาก็เราหรือเราหรือจะมาเข้าสังกัด Thaitae แต่ว่าสุดท้ายเชลเอาไปแล้วนี่
พี่พี่ปานเตะได้วะ พี่ปานไม่มีดีกรีเหรอ
ฮะ
ไอ้ท็อปอะพี่โออะ
โอก็เห็นสีข้อความเอาไปเดินแล้วยังไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัว
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปถามผมดิผมภายใน
เอาไอ้เกียงนะ
เออ
งั้นมึงดึงมาดิแล้วลืมมาดึงไอ้ท็อปมาด้วย
จะดึงได้เหรอ <laughs> ผมก็แล้วเขาอารมณ์ติดด้วยตอนนั้นอ่ะ
ไม่ เอางั้นเขาจะเล่นใครในเมื่อพี่แจ็คเขาไม่ทำแล้ว
เขาบอกว่าผมถามพี่ บอลสีเตะใครอ่ะบอกว่าเตะเกียร์นั้นต่อไหมบอกไม่เนี่ยพี่แจ็คทำบอกไม่รู้เห็นเขาแย่ๆอะไรก็บ่นอะไรก็แล้วก็บอกอ่ะแล้วพี่ไม่เตะสีทองอ่ะสีทองไม่เตะอ่ะเดี๋ยวพี่เดินเองเลยพี่ปอนำโชคพี่อ่ะ
ไม่ใช่พอนำโชคทำเหรอ ไปไม่ไกลหรอกแค่รายงานตัวแค่นั้นนะ
แต่ได้เตะไง
ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ติดติดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ชวน ชวนมาอยู่เอาไอ้ท็อปมาด้วย
โหดักได้ข้างนะสี่ข้างนะแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้ท็อปมาจะเอานี้มาด้วยไอ้โบ๊ท
คนไหนวะ
โบ๊ทที่ ตัวสูงๆอ่ะ
โอ้โหหลบสวยหลบอะไรไปขนาดนั้นนะแม่
นี่ไงที่ ที่เล่นสามเหลี่ยมไอ้โบ๊ทอ่ะ หน้า
เดาใจแกยากพี่โอเดาใจแกยาก
แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยพี่ได้เบอร์มาแล้ว คุยส่วนตัว
โอที่บนรถเนี่ยนะ
เข้าซ้ายคืนกลับมา แล้วแล้วออกขวาแล้วยิงกันดิติดบล็อก แล้วเคลียร์ดิอ้าว ดักไว้ครับ
แล้วผมไปเตะบอล
ยังเป็นบอลของ playboy
ไปเตะบอลภายในเขามาไง
ออกข้างมา
แล้วก็ไปกับพี่ชนอ่ะไปเตะทีมหมออ่ะโอ้ยคนแก่เขาเล่นดีที่หายเลย
ขึ้นมาโมงไว้เอาให้ดีนะหมายเลขแปด แหวกขึ้นมาแล้วแม่โดนเบียดล่วงไปไม่ได้อะไรง่ายเกินไป
ผมชอบมากคนแก่แบบเหมือนจังหวะเติมพอเติมไปแม่งไม่สนใจเลยวิ่งกลับตำแหน่งวิ่งกลับตำแหน่งไม่รู้คนแก่แถวบ้านเขา ไปเตะมาไงหนุ่ม
เปิดยาวครับลูกนี้
ๆสนามเจ็ดคนยาก
แล้วเอาประตูแม่
สนามเจ็ดคนหนามปูน <laughs> รองเท้าบอลลูกขาวดำเบอร์ห้า แล้วโกแม่งแค่เอวอะแต่ยาวประมาณเจ็ดคน
เอาเอาเรือบอลในวัดบางบัว
ออกซ้ายมาลูกนี้เปิดทิ้งเลยฮะต้นดัก ระวังนิดนึง ยังได้เพย์บอยเอาบอลลงส่งเข้ากลางหลุดขึ้นมาชี้กายยิงมากเลย ประตูรับไว้ฮะ สี่ต่อเจ็ดนะ ว่างยาว โด่งเข้ามาหมายเลขแปดส่งคืนแล้วยิงแต่จังหวะนี้รอกันด้วย จานเกมชูแง่งขิงครับบอกว่าเป็นลูกเตะมุม
เดี๋ยวทีนี้ไม่ได้ครับไปเตะเอาอยู่ทีเนี้ย
เปิดไปโบงย้อยย้อย เจ็ดต่อสี่ฮะ แล้วหมดเวลาการแข่งขันนะฮะก็เป็นภูเขาก็ชนะไปเจ็ดประตู